สนับสนุนโดย คลินิกทันตกรรม ทู ดี ทำฟัน จัดฟัน โดยทีมทันตแพทย์ จุฬามหิดล ประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี มีโปรจัดฟัน สามเก้าเก้า แถมฟรี สิบสาม รายการ สนใจโทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สอง ห้า สี่ ห้า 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 หรือติดต่อที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หมอน้ำนะคะ ก็ตอนนี้หมอก็กำลังท้องอยู่พอดีนะคะ แล้วก็เลยอยากจะมาแชร์เกี่ยวกับความรู้ที่เกี่ยวข้องกับคนท้องกันบ้างนะคะ ก็เลยเกิดเป็น เอ่อ FirstMom อี พี แรกขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็มี เอ่อ หลายๆคนที่หมอได้คุยด้วยเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเอ่อกรดไหลย้อนสำหรับคนที่เป็นคุณแม่เป็นตั้งแต่กันเป็นเป็นตั้งแต่ตอนท้องอย่างเงี้ยกันหลายคนจริงๆ ดังนั้นหมอก็เลยจะมาแชร์เทคนิคว่าจะทำยังไงให้เราไม่เป็นกรดไหลย้อนก็คือป้องกันไว้ก่อนตอนที่เราตั้งครรภ์นะคะ เทคนิคของหมอก็คือตอนที่ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เป็นคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยตอนคืนบางทีจะหิวเนาะแล้วก็เราก็ต้องมีการกินอะไรอย่างเงี้ย ก็เทคนิคก็คือเวลาเรากินเนี่ยเราควรกินเป็นนมจืดนะคะ วงเล็บก็คือจะต้องเน้นเป็นนมแล้วก็รสจืดด้วยนะ เพราะว่าเนี้ยเราทานกลางคืนมันก็จะส่งผลในเรื่องของฟันด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวฟันเราก็จะผุง่ายด้วยตรงนี้นะ อ่ะ แล้วก็มันจะมีส่วนถ้าสมมติว่าตอนที่เรานอนไปอย่างเงี้ย เราถ้าเรากินเป็นแบบอาหารที่มันมีอาจจะรสหวานหรือรสจัดอะไรอย่างเงี้ย ตอนเป็นกรดไหลย้อนขึ้นมามันก็จะรู้สึกเบิร์นขึ้นมาอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ก็ไม่ดีนะคะ ซึ่งตอนที่เราพอเรากินนมจืดเสร็จเรียบร้อยนะ ก็อย่าเพิ่งนอนทันทีนะคะ ให้นั่งนะ นั่งพิงอยู่ที่เตียงก่อนหรือว่าเก้าอี้ก่อนเนี่ย ให้สักประมาณสัก เอ่อ สิบถึงสิบห้า นาทีนะ หลังจากนั้นก็ค่อยนอนได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่หมอคิดว่าก็เป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ที่กำลังตั้งครรภ์นะคุณแม่นะ ก็เลยนำมาฝากนะคะ สำหรับใครที่มีคำถามอะไร เอ่อ หรือว่ามีคำแนะนำอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังเป็นคุณแม่นะคะ หมอก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะ สามารถผ่านพ้นในช่วงเวลาที่เป็นคุณแม่ตรงนี้ไปได้นะคะ ซึ่งมันก็จะมีร่างกายเราก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเหมือนกัน ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้บรรดาคุณแม่ทุกคน แล้วก็ขอให้คลอดง่ายนะ ลูกก็เอ่อเติบโตไปเป็นคนดี เอ่อมีความสุข แล้วก็เป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ ข้อคิดการบริหารจัดการเงินฉบับของหมอเองนะคะ อันดับแรกก็คือการลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาให้เข้าใจด้วยตัวเอง ก่อนที่จะลงทุนนะ แล้วก็ไม่ควรจะเชื่อใครนะ เราต้องลงทุนให้ถูกจริตกับตัวเราเองนะคะ ข้อที่สอง ควรลงทุนให้หลากหลายช่องทาง เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงนะ แต่ว่าต้องเป็นการลงทุนที่เราถนัดนะ ต่อมาข้อที่สาม ควรมีรายได้นะ จากหลายช่องทางยุคนี้ ควรจะต้องมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทางเพื่อการเอาตัวรอดของเรานะ ข้อที่สี่ เบื้องต้นนะคะ สิ่งที่สำคัญในเรื่องของการเงินก็คือเราจะต้องรู้จักการเก็บออมนะ ก่อนที่จะมีการใช้อยู่เสมอ ข้อที่ห้า ให้ระวังมิจฉาชีพ แล้วก็มีสติในการดำเนินชีวิตในทุกๆวันนะคะข้อสุดท้ายก็คือให้คิดดีทำดี แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็คือมีน้ำใจให้แก่ผู้อื่นบ้างตามกำลังของเราค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีตั้งแต่วันนี้เพื่อตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ